ว้ายมาดูกัน MG3 รุ่น X ผ่อน 3,000 บาท มีอะไรบ้างเข้ามาดู แล้วก็ท้ายคลิปวันนี้ลุงบอยมีส่วนลดให้ จัดมานะครับ คันนี้นะครับเป็น MG3 ตัว X นะครับ ราคา 229,000 บาทนะครับ ผ่อนจริงๆอ่ะถ้าเป็นราคานี้ผ่อนประมาณ 4,000 ต้นนะครับ แต่ว่าช่วงท้ายคลิปถ้าลูกค้าติดตาม Tiktok อ่ะเรามีส่วนลดพิเศษให้จะผ่อนประมาณ 3,000 กว่านะครับ เครื่องยนต์ขนาด 1,500 ซีซีนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ สามารถเติม E85 ได้ด้วย ล้อแม็กเดิมล้อแม็กเดิมจาก MG นะครับ เป็นรุ่นตัวนี้เป็นรุ่นตัว V Cross นะครับ ในราคาพิเศษสีขาวเดิมโรงงานนะครับ แล้วก็ข้างในจะเป็นเบาะหนัง หน้าจอมีให้ลูกค้า เซ็นเซอร์ถอยกล้องถอยหลังมีให้ครบหมดนะครับ คันนี้สวยเดิมจากโรงงานสำหรับลูกค้าที่มาจากช่องทาง Tiktok วันนี้ลุงบอยมีส่วนลดให้พิเศษเดี๋ยวเขียนให้ดูเลย เป็นยังไงบ้างน้องดู เดิมๆทั้งหมดนะครับ เดิมหมดเดิมหมดเดิมหมดนะครับผมตอนนี้ดูเครื่องยนต์ใสๆกริบตัวนี้เรามี warranty ให้ด้วยนะครับรถยนต์ MG คันนี้นะครับ ราคา 229,000 บาท ผ่อนจริงๆก็ประมาณ 4,000 กว่า แต่วันนี้ครับเขียนให้เลยครับ เขียนให้เลยครับ วันนี้ลุงบอยให้ส่วนลด 20,000 ครับ เป็น 209,000 บาทครับผม ผ่อนประมาณ 3,000 ปลายนะครับประมาณ 3,800 มีไม่มีที่ไหนอีกแล้วคันนี้สวยจริง ถ้าสนใจ Tiktok นะครับ ทักเข้ามา ทักติดต่อเซลล์ได้เลยให้ส่วนลด 20,000 บาท จัดไปครับผม